เมื่อวันอังคารที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นายแพทย์ณรงค์ สหเมธาพัฒน์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดินเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน หลังจากนั้นได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นจำนวน เก้าสิบ คน เพื่อเผยแพร่เกียรติคุณ ยกย่องเชิดชูเกียรติและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ข้าราชการในสังกัดที่มีความประพฤติดีและมีผลการปฏิบัติงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดดเด่น เป็นที่ยอมรับทั้งในหน้าที่ราชการและสังคม สร้างความพึงพอใจและประทับใจแก่ประชาชนผู้รับบริการทุกคน เป็นบุคคลแบบอย่างที่ดีแก่ข้าราชการโดยทั่วไปทั้งนี้ข้าราชการในสังกัดที่ได้รับคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นจำนวน เก้าสิบ คน ประกอบด้วยข้าราชการจาก แปด กรม วิชาการส่วนกลาง จำนวน ยี่สิบ คน และหน่วยงานในสังกัดที่อยู่ในภูมิภาค เจ็ดสิบ คน ได้แก่โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลชุมชน สามสิบเก้า คน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สิบสี่ คน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด เก้า คน และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ แปด คน